บทที่ 7 การวางแผนและควบคุมโครงการด้วยเทคนิค PERT และ CPM PERT และ CPM PERT คือเทคนิคการประเมินผลและทบทวนโครงการ CPM คือเทคนิคการหาเส้นทางวิกฤต การสร้างข่ายงานนั้นจะต้องใช้สัญลักษณ์ทั้งหมดอยู่ 3 สัญลักษณ์คือ 1. วงกลมคือจุดเชื่อมหรือโหนด เส้นตรงคือเส้นที่เชื่อมระหว่างโหนด เส้นปะเป็นเส้นที่เชื่อมระหว่างโหนด เป็นเส้นสมมติฐาน ตัวอย่างโครงการ นี่เป็นขั้นตอนการรับสินค้าของร้าน 7-Eleven อันดับแรกในการที่เราจะสร้างโครงงานนั้น เราต้องมาดูก่อนว่ามีงานย่อยทั้งหมดอยู่กี่งาน 1 2 3 4 5 6 งานย่อยทั้งหมดมี 6 งาน ดังนั้นขั้นที่ 2 เราจะไปสร้างโครงการด้วยการเขียนนะครับ ดูจากโจทย์ A เริ่มเลย โดยที่ไม่ต้องรออะไรนะครับ เรามาเขียนกันก่อนเลยนะครับ A เริ่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอตัวอะไร ตัวต่อไปคือ B B ก็เริ่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอตัวอะไรนะครับ C สังเกตนะครับ C จะต้องรอให้ A ทำเสร็จก่อนถึงจะมี C ได้ ดังนั้น C ต้องไปต่อจาก A ครับ D ต่อจาก B แต่สังเกตนะครับ E นั้นจะต้องมีจุดเชื่อมระหว่าง C และ D ดังนั้นเส้น D นั้นเราจะต้องลากไปหาตรงนี้ครับ เพื่อให้เกิดจุด C และ D ขึ้นครับผม จากนั้นเมื่อเราได้จุด C และ D แล้วเราก็จะได้ E ครับ ต่อจาก E เสร็จแล้ว เราก็จะได้ F ครับผม เพราะ F ต่อจาก E ครับ ตอนนี้เราก็ได้โครงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปขั้นตอนที่ 3 เราจะหาค่าวิกฤตนะครับ ในการหาค่าวิกฤตให้สร้างตารางขึ้นมาตามตัวอักษร โดยที่ตารางนั้นจะแบ่งเป็น 6 ช่องครับ ให้สร้างตารางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้อย่างนี้ ซึ่งในการหาค่าตารางนั้น เราจำเป็นต้องทราบก่อนว่าค่า ES EF LS และ LF คืออะไร ES คือเวลาเริ่มต้นทำงานที่เร็วที่สุด EF คือเวลาที่ทำงานเสร็จเร็วที่สุด LS คือเวลาที่เริ่มต้นทำงานช้าที่สุด LF คือเวลาที่ทำงานเสร็จช้าที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็จะนำการสร้างตารางมาเขียน ในกราฟดังนี้เราก็จะได้ภาพนี้มานะครับ อันดับหนึ่ง เรามาดูตารางครับ เอาโจทย์มาก่อนนะครับ อันดับแรก เราจะเขียนนะครับว่าแต่ละ ตารางนั้นเป็นของอะไร เมื่อเราทำตารางเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมาดูเวลาที่ใช้กันนะครับ ตาราง A ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ 10 นาที เขียนไปเลยครับ 10 B อยู่ที่ 3 นาที ทำอย่างนี้จนกว่าจะ หมดทุกตัวอักษรเลยนะครับ เมื่อเราได้ค่าตารางเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมาหาค่าวิกฤตกันครับ โอเคครับ จากที่เราเขียนเสร็จแล้ว เราจะมาหาค่าวิกฤตกัน อันดับแรกเพื่อไม่ให้งงครับ เราจะเขียนอย่างนี้ก่อน ช่องแรกคือ ES คือเวลาเริ่มต้นทำงานที่เร็วที่สุดนะครับ คือแบบว่าไม่ต้องรออะไรนะฮะ เราจะมาเขียนก่อน ES ช่องที่ 2 ถัดออกมาคือ EF คือเวลาที่ทำงานเสร็จเร็วที่สุด ช่องที่ 3 LS คือเวลาเริ่มต้นทำงานที่ช้าที่สุดนะครับ ช่องที่ 4 LF คือเวลาทำงานเสร็จช้าที่สุด เราได้ค่าแล้ว เราก็จะมาหากันต่อไปนะครับ อันดับแรกสังเกตก่อนนะครับ จากโจทย์ A นั้นไม่ต้องรออะไร แสดงว่า A สามารถเริ่มงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องรออะไรนะครับ แสดงว่า เวลาเริ่มต้นทำงานของ A เร็วสุดก็คือ 0 ครับ โดยที่ไม่ต้องรออะไร A ใช้ระยะเวลาในการทำงานที่จะเสร็จก็คือ 10 นาที นะครับ นี่คือ A จากนั้นเราก็จะมาหาตัว B B เริ่มได้เลย โดยที่ไม่ต้องรออะไร แสดงว่า ES เท่ากับ 0 B ใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดอยู่ 3 นาที จากนั้นเราก็จะหาตัว C ครับ ตัว C ต่อจาก A แสดงว่าถ้าต้องรอให้ A ทำงานเสร็จก่อนถึงจะทำงาน C ได้ เวลา C จะเริ่มงานได้เร็วที่สุดก็คือ 10 นาทีครับ 10 นาที บวกกับเวลาของ C ที่จะทำงานนี้เสร็จ 10 บวก 10 ทั้งหมดเป็น 20 และจะต่อมาเราจะมาหาค่าของ D D ต้องรอค่าของ B ต้องรอให้ B ทำงานเสร็จก่อนนะครับดังนั้น B จะเริ่มได้ D จะเริ่มได้ต้องรอ B เสร็จก่อนซึ่งมีเวลาทั้งหมด3นาที ซึ่งเวลาทำงานของ D จนกว่าจะเสร็จก็คือ5ดังนั้น เวลาเสร็จสิ้นทั้งหมดก็คือ8จุดที่4ครับผม F เป็น E ตรงนี้มีสังเกตดูว่าจะมี2เส้นเข้ามาหาตรงจุดที่4ให้เราเลือกเวลาที่ช้าที่สุด ดังนั้นเวลาที่ช้าที่สุดก็คือ20เวลาของ E กว่าจะทำงานเสร็จบวกกันแล้วได้24เราก็จะหาค่ากันต่อไปที่ค่า F F จะเริ่มงานได้ต้องรอให้ E เสร็จก่อนดังนั้น E ใช้เวลาทั้งหมด24นาที F ใช้เวลาทั้งหมดที่จะทำงานเสร็จบวกกับเวลาทำงานของ E เท่ากับ44นาที นี่คือค่า ES และ EF นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาหาค่า LF และ LS นะครับให้เราเขียนก่อนเพื่อไม่ให้งงนะฮะ LF คือเวลาทำงานที่เสร็จช้าที่สุดนะครับ LS คือเวลาเริ่มต้นทำงานที่ช้าที่สุด เวลาทำงานที่เสร็จช้าที่สุดของเราก็คือ44นาที LS คือ เวลาที่เริ่มต้นทำงานช้าที่สุดเราต้องนำเอาเวลาที่ทำงานเสร็จแล้วมาลบกับเวลาทำงานของ F นะครับเท่านั้นก็คือ20 44ลบ20ได้24ครับ ดังนั้นเราจึงจะต้องใช้ตัวนี้ ในการหาค่าของ E ต่อครับ เราจะนำ24มา ใส่ตรงนี้นะครับ นำ24ลบกับ4ได้เท่ากับ20ครับ จากนั้นเราจะมาหาของ C นะครับเราจะต้องนำ20มาใส่20ลบ10ก็คือ10ครับ แล้วเราจะมาหาค่าของ D D นั้นเราก็ต้องนำ20มาครับ20ลบ5เหลือ15นะครับ จากนั้นเหลือ A และ B เราจะมาหาของ A ก่อนนะครับ A จะต้องนำตัวกลางมาคิดนะครับ10ลบ10เหลือ0 B ต้องนำตัวกลางมาคิดนะครับสังเกตตัวกลางจะไม่เหมือนกันแล้วคือ15 15ลบ3เหลือ12ครับ การหาค่าวิกฤตนั้นคือเราต้องดูตารางที่มีค่าด้านในเหมือนกันนะครับ A เหมือนครับ C เหมือนครับ E เหมือนครับ F เหมือนครับ ดังนั้นเราจึงได้ค่าวิกฤตดังนี้กิจกรรม กิจกรรมวิกฤต ทั้ง A C E F ทั้งหมดมีอยู่ 4 ตัว ดังนี้ ตอนนี้เราก็ได้ค่าวิกฤตมาแล้วนะครับ นี่คือการสรุปตอบ ค่าวิกฤตคือเส้นทางที่ใช้ระยะเวลาเร็วที่สุดนะฮะ ในการทำงานหรือ การเดินทางอะไรต่างๆ ค่าวิกฤตสังเกตจะมีค่าที่เหมือนกัน โอเคครับ นี่คือบทที่ 7 การวางแผนและควบคุมโครงการด้วยเทคนิค PERT และ CPM นะครับ